แหย่เขาแล่นเข้ามา โอ้ย เพิ่นฮ้อนพี่น้อง เพิ่นสิมาเล่นน้ำ เพิ่นเห็นน้ำนะ โอ้ย ให้ถ่ายเด้อ คนหล่อนะ โอ้ย แหย่หล่อ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว เพิ่นเห็นแนวกิน โอ้ย เพิ่นเห็นขี้ไก่เดือนมันถืกน้ำ พ่อใหญ่ลาวไดน้ำพุ้น กินงอบงอบงอบอยู่พุ้น เฮาบ่เฮ็ดหยังมัน มันก็เข้ามาพี่น้อง มันเย็นดี มากินขี้ไก่เดือนพุ้น งอบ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 อยู่ หลายอยู่ อยู่สวนพี่น้อง แต่ว่าอัน มีตัวใหญ่ๆ มีแต่หมาเขาเจ้ามาขวด อันนี้มันเข้ามาตะล่าง มันลึงคนมันก็เข้ามาเล่นนำพุ้น ตัวบักใหญ่ หุ่นยำจั่วจั่วอยู่พุ้น ใต้ตะล่าง กินเบิดละสิไปไสบุ พุ้นน้ำ น้ำไหลมาพุ้น ไปละ ไปละ พี่น้อง ไปละ